สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมคลิปนี้ก็มาแบ่งปันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะ ใครที่แบบเป็นคนชอบการทำเพลงบนมือถือนะครับโดยการใช้แอปพลิเคชันที่ชาว iPhone iPad ชาว Mac ใช้กันเนี่ยก็คือเป็นโปรแกรม GarageBand นะครับนะเป็นโปรแกรมฟรีที่ Apple เนี่ยให้มาเลยนะครับนะเป็นโปรแกรมทำเพลงที่ดีมากนะครับแต่ผมยังไม่ได้ทำรีวิวสอนจริงๆจังเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออมันไม่เหมือน BandLab ที่ BandLab เนี่ยมีทั้งใน iOS แล้วก็ใน Android ไงก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะค่อยทำในภายหลังนะครับ คราวนี้มาบอกนิดนึงก่อนนะครับ GarageBand เนี่ยวันนี้มันแจ้งเตือนมาใน Apple Watch ของผมตอนผมสอนอยู่ระหว่างวันว่า GarageBand ได้มีการปล่อยแพ็คเสียงดนตรีจำลองอันใหม่เป็น Electronic Drummers นะครับนะให้เราดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้นะครับนะผมก็เลยลองดาวน์โหลดดูนะครับนะแล้วก็แม้ว่าจะเป็นเสียงจำลองนะครับแม้ว่าจะเป็นการป้อน Midi เข้าไปแต่ว่าเสียงกลองที่อัดอัดมาเนี่ยนะครับที่เราได้ยินเนี่ยเป็นเสียงกลองที่อัดมาจากมือกลองแบบสายอิเล็กทรอนิกส์จริงๆนะครับเล่นกับอุปกรณ์กลองของเขาเองจริงๆนะครับนะแล้วก็เราได้เอามาใช้ทำเพลงกันนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูเลยนะ ถ้าเรากดตามลิงก์การแจ้งเตือนเนี่ยมันจะพาเรากระโดดไปหน้าของการดาวน์โหลดเสียงนะครับแต่ตอนนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือว่า เราจะมาลองใช้งานมันดูนะครับวิธีการใช้งานก็คือกดเครื่องหมายบวก สร้างเพลงนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่กลองแบบนี้แล้วก็ดูที่มุมขวาสุดตรงนี้ครับ อ่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นพวกกลองแรกๆกลองทั่วๆไปที่มีอยู่แล้วใน GarageBand นะครับแต่ว่าเราจะเลื่อนหาคำว่า Electronic Drummers หลังจากเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเจออันนี้ นะครับ กดเข้าไปครับอ่าเสร็จแล้วมาดูหน้านี้ครับหน้านี้เนี่ยนะครับก็จะมีกลองอยู่ห้าแบบนะครับที่เป็นกลองอิเล็กทรอนิกส์เราได้มานะครับจะมี After Party มี Beat Machine มี Neon มีอะไรเงี้ยเป็นกลองที่อาจจะมีอยู่จริงๆนะในในในโลกของดนตรีสายอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมจะลองเลือกเป็น After Party ดูนะครับ อ่าพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งคุณจะเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนแผ่นยางเหมือนเป็นเหมือนตัวกลองไฟฟ้าที่เป็นเป็นสี่เหลี่ยมครับที่เราใช้ตีกันเป็นแผ่นยางแล้วก็จะมีไอคอนเป็นรูปกลองอยู่มีอุปกรณ์เนี่ยเหมือนแฉมีกระเดื่องมี snare อะไรเงี้ยมันจะเหมือนกับกลองอะคูสติกนะครับแต่ว่าเสียงที่ออกมามันอาจจะเหมือนบ้างหรือไม่คุ้นหูบ้างต้องลองเล่นดูนะครับ เนี่ย นะครับบางอย่างก็คล้ายๆบางอย่างก็ make sense ที่จะเข้าใจบางอย่างก็อาจจะต้องฝึกกดดูนะครับอาจจะผมเปิดให้ดังๆเลยนะครับ อ่ะคราวนี้ลองเล่นดูนะครับ อ่าครับ เสียงเปิดแฮตเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะอย่างเงี้ยอ่า อ่าเสียงก็จะประมาณนี้ มีซาวแปลกๆเข้ามาเสริมให้เสียงแบบไม้เคาะกันอะไรประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวลองอัดดูเล่นๆเนาะ กดอัดไปเลยครับปุ่มแดง อ่าอะไรประมาณนี้อ่ะลองเข้าไปในตรงนี้ดูนะครับ มุมที่เป็นหน้า arrange นะครับเนี่ยได้มาแล้วนะ มันก็จะเป็นแท่งลักษณะของแท่ง Midi นะครับ ก็ลองฟังดู อ่านะครับ และแน่นอนว่าพอด้วยความเป็น Midi ก็จะง่ายหน่อย แล้วก็สามารถอ่าเขาเรียกว่า กดเข้าไปที่แท่งนะครับนะ แล้วก็ทำการกดแก้ไขได้นะครับ แก้ไข track ได้เนาะอ่าก็จะมาเป็นลักษณะของพวก piano roll อย่างเงี้ยครับเป็นแท่ง piano roll แท่ง Midi ซึ่งเราก็สามารถมาทำการแบบหดขยายได้นะครับ ยืดเสียงได้อะไรได้เนาะหรือว่าจะให้มันตรงกับเส้น grid ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีเสียง preview ดูทางซ้ายได้ด้วยนะว่ามันเป็นไงนี่ก็จะเหมือนในเครื่องดนตรีจำลองเสียงอื่นๆใน GarageBand อยู่แล้วอันนี้ถ้าหลายคนที่เคยใช้ก็น่าจะทราบนะครับโอเคเนี่ยก็เสียงก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ เสียงน่าสนใจเผื่อเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ สามารถเขียนเพิ่มได้ด้วยนะก็เนี้ย กดผัดไปที่รูปดินสอนะครับเผื่อใครไม่ทราบนะ สามารถกดเพิ่มได้เนี่ย อ่าติ๊กเพิ่มได้ทำเพิ่มได้ เวลาเราแบบไม่สามารถเล่นเองได้จริง ๆ อะไรเงี้ยนะครับนะเนี่ยเอาเอากระเดื่องรัวๆอะไรเงี้ยก็ว่าไป อ่าขำๆดูนะครับนะเราก็ลองเล่นดูกดเสร็จสิ้นไปนะเนี่ย อ่ะลองเล่นดู อ่าอะไรเงี้ย ก็ว่าไปนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยนะ สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้เนาะ ใส่เอฟเฟกต์ได้เอฟเฟกต์แบบเป็นแบบแนวแบบ mix แบบดีเจหน่อยนะครับนะ ลองดูซิ อ่า อ่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถเอามา mix ได้อีกนะครับนะใน GarageBand ก็เป็นโปรแกรมที่ดีมาก แล้วก็เสียงกลองที่ให้มาเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลย เดี๋ยวขออีกเสียงหนึ่งลองดูนะครับ คราวนี้ก็มาตรงนี้เหมือนเดิมเพิ่มเติมนะครับนะลองเปลี่ยนเป็นอะไรเดียนีออนดูไหมชื่อน่าสนใจดีนะ เหมือนเสียงไฟนีออนลองเล่นดู อาจจะต้องลองกดดูให้หมดนะครับ บางทีมันก็ไม่ได้เสียง make sense เหมือนที่เราเห็นตรงไอคอนนะครับ ผมชอบเสียงมือนี้มากเลยอะ ไอ้กระเดื่องมีแล้วของเมื่อกี้ผมอาจจะไม่ใช้ละ แล้วก็มาใช้นี่แทน อ่าเดี๋ยวลองดูนะ ถอยหลังไป ลองอัดไปพร้อมกันเลย อะไรอย่างนี้นะไม่ดีเท่าไหร่นะ อีกรอบหนึ่งกดย้อนกลับไปนะครับ เป็น undo เอาใหม่นะ แต่ว่าเรา undo ไปเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ track เก่ายังอยู่นะครับ ใหม่สิ อะไรประมาณนี้นะครับ ช่างมันเถอะนะก็ประมาณนี้เราก็ต้องไป mix เอาไปวางแผนกันดีๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะเอากดไปหน้า arrange ครับ ก็จะเจอเห็นไหมสอง track มา double แล้วนะครับ ก็ทำการ mix ได้หมดนะครับ ตัด balance ได้ระหว่างสอง track นะครับ ว่าจะเอาแบบไหน นะครับนะ แบบเฮ้ยให้มือให้เสียงเมื่อกี้ เบาลงหน่อยนะครับ ก็ว่าไปนะครับ หรือจะแบบอัดแยก track เลยแบบเพิ่ม track ขึ้นมารัวๆเลยแบบเช่นเป็น after party อย่างเดียวแต่ว่าแยกไปเลยครับ hi-hat bass drum snare อะไรเงี้ยเสียงมือตบอะไรเงี้ยก็แยกได้เลยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ลองไปเล่นดูนะครับเผื่อใครอยากทำแนวอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วแล้วก็แบบ ยังไม่ค่อยถูกใจเสียงกลองเก่าๆของตัวแอป GarageBand ตอนนี้มันมีให้ดาวน์โหลดเพิ่มแล้วลองไปเล่นกันดูนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel Thepboonnum Studio ของผมด้วยนะครับ กดเยอะๆ ติดตามเยอะๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าชวนเพื่อนมาเยอะๆเนี่ย ไม่แน่ก็อาจจะมีการทำคลิปนอกจาก BandLab แล้วก็จะมีโปรแกรม GarageBand สำหรับชาว iOS ให้พวกคุณได้ลองดูแล้วก็ฝึกทำตามกันไปด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ